นี่ค่ะกาแฟถั่งเช่าทองแบรนด์แจ่มใสของเรานะคะ บอกเลยนะคะว่า
โอ้โหผงละเอียดมาก
สารสกัดสุดพรีเมียมมากกว่ายี่สิบสอง
สุดยอด
ชนิดและที่สำคัญถั่งเช่าเนี่ยเป็นถั่งเช่าทองแท้ๆ
ยังไม่ได้ใส่น้ำร้อนก็คือหอมสุด
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นสมุนไพรไม่มีแน่นอนนะกล้าการันตีหอมกลิ่นกาแฟอาราบิก้าแท้ๆนะคะ
หอมกลิ่นกาแฟมาก
โดยเฉพาะนะคะใครที่บอกว่าอยากจะทานนะคะ
ทานง่ายแน่นอนลูกค้า
แล้วทานจะต้องปลอดภัยนะคะ จะต้อง research ดูข้อมูลเอกสารต่างๆ ฟังเลยนะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้นะ เราจะมาแจ้งให้ลูกค้าได้อุ่นใจหายห่วงไร้กังวล กาแฟถั่งเช่าทองแบรนด์แจ่มใสของเรานะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลนะและที่สำคัญค่ะ
สุดยอด
ได้รับการรับรองผ่านมาตรฐาน จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และ ไอเอสโอ
ไอเอสโอลูกค้า
แล้วด้วยนะคะ ผ่าน อย. แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นสามารถทานต่อเนื่องได้เลย ใครมีโรคประจำตัวทานได้เบาหวานความดันไขมันทานได้นะ
ปลอดภัย
โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะช่วยบำรุงข้อเข่านะคะ แล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงไม่มี re-effect ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทานแล้วไม่เวียนหัวไม่ใจสั่นไม่ปวดบิดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากทานอยากจะได้ฟังเลยนะคะเราจะให้เซตหนึ่งเดือนค่ะห่อใหญ่
ห่อใหญ่ๆเลย
ๆ แบบนี้ห่อใหญ่ๆแบบ
ห่อใหญ่มากลูกค้า
ห่อใหญ่มากเลย
นี้ทานคู่กับดีท็อกไฟเบอร์ผักนะคะทานคู่กับดีท็อกไฟเบอร์ผักจะช่วย
เราแถมให้ไปเลย
reset ระบบขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้น เร่งการเผาผลาญได้ดีมากยิ่งขึ้น ปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทไม่ขายค่ะ เอาไปในราคา
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
บาท สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราจะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรีบพิมพ์รหัสกอไก่หนึ่ง
ไม่บวกเพิ่ม กอไก่หนึ่งมาเลยจ้า
กอไก่หนึ่งมาเลยนะคะ และทิ้งชื่อที่อยู่ในแชทให้เรียบร้อยของถึงหน้าบ้านเราค่อยจ่ายตังค่ะที่รักเอาไปเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ บาทถูกมากๆ